ทำไมเอาอวัยวะเพศมาด่ากัน
ถาม อาจไม่เกี่ยวกับเรื่องกรรมนะครับ แต่อยากทราบว่าทำไมคนเราถึงเอาอวัยวะเพศมาด่ากัน ทั้งที่จริงก็เป็นอวัยวะให้กำเนิดทุกคนบนโลก ทำให้ทุกคนลืมตาดูโลกขึ้นมาได้ และอยากทราบด้วยว่าการด่าด้วยอวัยวะเพศจะมีผลอย่างไร เกี่ยวข้องกับความผิดปกติใดๆทางเพศด้วยหรือไม่ครับ เกี่ยวสิครับ ทำไมจะไม่เกี่ยวกับกรรม คำหยาบนั่นแหละกรรม เป็นวจีกรรมในเชิงทุจริตมิชอบ สำหรับอวัยวะเพศนั้น ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคน แต่ละท้องถิ่น หรือแต่ละลัทธิความเชื่อ บางแห่งเขาถือว่า องค์กำเนิดเป็นของสูง เพราะหากปราศจากองค์กำเนิดก็ปราศจากโลก ปราศจากภาวะ ปราศจากความเป็นมนุษย์ ใดๆขึ้นมาได้ จึงนำลึงอันเป็นองค์กำเนิดฝ่ายชาย และโยนีอันเป็นกำเนิดฝ่ายหญิงมาบูชา นั่นเป็นอีกด่านของความเข้าใจ ซึ่งก็ถูกต้องและยกระดับจิตให้มองเห็นอะไรเหนือกว่าสามัญสำนึกธรรมดาได้ แต่หากเป็นคนทั่วไป ที่ฝักใฝ่ครุ่นคิด หรือหมกมุ่นอยู่กับความสนุกในการเสพเมถุน ใจย่อมรู้อยู่ว่าขณะแห่งการเสพนั้น จิตมีความมืด เหมือนเช่นที่ระงับความหยาบไม่อยู่ ก็เรียกกันว่าหน้ามืด นั่นเอง เรื่องความจริงก็คือความมืดทางจิตนำมาก่อน จิตถูกราคะครอบงำเหมือนเมฆหมอกบดบัง แสงสว่างแห่งสำนึกผิดชอบชั่วดีใดๆ สนใจแต่จะต้องระบายความใคร่ ด้วยความมืด